สมเด็จง่วนเชียงนะคะ สาขาร้อยเอ็ดวันนี้ เตรียมรถไปส่งลูกค้า ลูกค้าที่ไหนคะ
สารคามค่ะ
สารคามเนาะตรงคะ
วันนี้เลิกลูกค้าเที่ยงนะคะ เราจะออกไปส่งที่ลูกค้าที่สารคามค่ะ ถึงร้านค้าเลยค่ะ
อ๋อรอรับรถได้เลยนะคะ
เตรียมตัวค่ะ
และแล้วเธอนั้นก็เข้ามา You came and changed my life จะดูแลเธอเป็นอย่างดี พี่จะไม่หันมองใคร แค่เอ่ยปากขอ แค่นั้นก็พอ
แล้วไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้ให้เธอทดแทนใคร
ด้านหน้าลุกขึ้นโยกได้นะคะ
ท่าแรกก็เสียวแล้ว เอา put your hands up.